สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่เดงัวงามเมื่อแล้วครับ ช่องเดชาอีสานพาเลาะมื้อนี้สิพาไปเลาะหาเก็บเห็ดครับโคกบ้านดงใหญ่มื้อนี้ แล้วอำเภอวาปีปทุมมือเก่าพุ่นละครับ เป็นว่าเห็ดออกหลายหลายติดตามมาทีมงานพี่เดสิได้บ่มื้อนี้
ว้ายเห็ดผู้ใด
จ้าของพี่จ้า
อืมเห็ดอีหยังเห็ดอีหยัง
ของข่อยข่อยมาก่อนนะ
เห็ดอีหยังน้อย มี เก็บบ่ทันหมู่
ของข่อย
โอ้ยพูดเรื่องได้เห็ดใคร
มันมัน
ข่อยบ่ได้น้ำหมูดอกเด้อเนี่ย
มันมันแล้วมันมันแล้ว
ลวก ใจเป็นในตูบหมูบัง
ตอกหมด
ใส่ลุง
มันอยู่หมองจังซี่ตีเฮ็ดแล้ว
เฮ้ยตัวหมบเตะ
แมน ตัวละพ่ออันเดียว
โอ้ย
นี่ว่า บัดตัวเราได้อันเดียว
เอ้ยเห็ดตูบหมูบโอ้มันขึ้นหมานแต่ว่า เอาเอาเอา
อืม
เอามัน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 
เปิดเราก็ได้นะได้อันเดียว
ได้บ่ไม่ใช่เอได้บ่ได้น้ำหมูบ่น่ะ
ได้หมูเดียวนึง
ใส่ใส่หมูบซ้ำใด
นี่ได้บางหัน
โอ้ยหมูบน้อย
อันนี้หมูใหญ่ได้แต่อยู่หม่องอื่นเนี่ย้
โอ
บางหันได้หมูเดียว
เอาคักคักๆแอดกับยุงกับลุงอ่ะ ใส่ใส่เห็นยัง
ไม่ใช่หมูเกี้ยเฮ็ดหัก เอาแล้วตัวกู
โอ้ย เบื้องได้ยังเบื้อง
หมูจ้าหมู เอามาอยู่รอนี่ละหามึง
โอ้ หาเห็ดกันเด้อปัญญาหาเห็ดกันบ่ได้น้ำหมู